สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยๆสภาพงามๆหนึ่งในร้อยนานๆจะได้เจอนะครับกับ Honda Jazz นะครับ Jazz Hybrid ตัวท็อปปี สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ เป็น Hybrid นะครับ นานๆจะมีมาราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้สุดคุ้มนะครับ เช็คราคาที่อื่นได้เลยครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ประหยัดนะครับ แล้วก็ใช้ง่ายดูแลสบายนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้รถแบบประหยัดนะครับ ไม่ต้องเป็นรถไฟฟ้าก็ได้นะครับสำหรับนี้ก็จัดไปครับ ในส่วนของไฮบริดนะครับ ดูแลง่ายครับ ใครที่กังวลเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนศูนย์ข้างนอกนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ศึกษาข้อมูลได้เลยครับ ใน Jazz Hybrid Club นะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ ไม่มีชนไม่มีโดนครับ สภาพพร้อมใช้งามๆเลยครับ น็อตไม่ขยับหน้าเดิมท้ายเดิม รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ เปิดราคาผ่อน ห้าพัน ชิวๆนะครับ ผ่อนได้ เจ็ด ปีนะครับ เน้นใช้งานสบายๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ไฮบริดเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ผมก็ใช้ทั้ง Camry Hybrid ทั้ง Prius Hybrid นะครับ Prius Hybrid นี่ผมถึงขนาดติด แอล พี จี ด้วยนะครับ ใช้งานสบายมากๆนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ นี่เป็นแจ๊สนะครับ ใครจะเน้นประหยัดนะครับ ก็ประหยัดจริงๆนะครับ เพราะเป็นเครื่อง พันสามร้อย แล้วก็เป็นไฮบริดด้วย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ คันนี้ตัวท็อปรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ปุ่ม push start ภายในสวย เน้นใช้งานนะครับ ห้า ประตูไฮบริดนะครับ สภาพดีราคาดี ใครชอบเข้าใจคุ้มแน่นอนนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ใครที่กังวลเรื่องไฮบริดนะครับ บอกเลยว่าคุ้มครับ ผมลองแล้วศึกษาแล้ว แล้วก็ใช้เองแล้วด้วย ขนาดติดแก๊ส แอล พี จี ยังดูแลสบายนะครับ นี่ครับไฮบริดล้วนๆนะครับ น้ำมันแล้วก็ไฮบริดนะครับ เป็นสองระบบนะครับ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ถ้าใครกำลังเล็งๆในส่วนของรถไฟฟ้านะครับ มาทางไฮบริดก่อนนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ ไฮบริดตัวนี้สวยสมบูรณ์ครบในราคานี้สภาพนี้นะครับ เน้นผ่อนชิวๆไปเลยครับ ห้าพัน กว่าบาทโดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ เจ็ด ปีนะครับ เอกสารดีฟรีดาวน์รอรับรถได้เลยครับ เครดิต ดี รับไปเลยครับ เอาไปใช้งานนะครับ สบายๆนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจไม่มั่นใจนะครับ ลองเข้าไปศึกษาในแฟนเพจแฟนคลับของ Jazz Hybrid Club นะครับ ก็จะมีคนที่ใช้งานอยู่จริง แบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกได้อย่างแน่นอนนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงสภาพงามๆหนึ่งในร้อยเลยครับ นานๆจะเจอและเจอในสภาพนี้กับราคานี้ ผมกล้ายืนยันเลยครับว่าหายากนะครับ สภาพนี้ลองชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ มินบุรีบริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์นะครับ ถ้าท่านชอบ Honda ห้า ประตู ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ Jazz Hybrid ปี สองพันสิบสอง มือเดียวป้ายแดงตัวท็อปเลยครับ สวยๆ สภาพดีๆ คัดและเช็คมาแล้วที่เหลือสมาชิกพิจารณาได้ครับ